สวัสดีประชาชนทุกท่าน ข้าคือคิง วันนี้ข้าต้องการหาผู้วิจัยสองคนมา ป้องกันและพัฒนา พื้นที่ริมชายฝั่งของบ้านขุนสมุทรจีน โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ อัศวินและติดาวของข้า ช่วยไปหานักวิจัยสองคนให้ข้าหน่อย
รับทราบครับ นี่นายนะ นายใช่นักวิจัยหรือเปล่า ใช่สิข้าคือนักวิจัย พิสูจน์ให้ข้าดูหน่อย โอ้ my god เจ้ามันอัจฉริยะ ข้าได้รับคำสั่งจากท่านคิงเพื่อมาพาตัวเจ้าไปป้องกันแนวชายฝั่งของภาคสมุทรจีน เจ้าจะไปไหม โอเค นาย เจ้าน่ะ เป็นนักวิจัยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ
พิสูจน์ให้ข้าดู
นี่แมว
โอเค งั้นตามข้ามา ข้าจะพาเจ้าไปหาท่านคิง
ครับ
ข้ากลับมาแล้วครับท่านคิง
สวัสดีครับท่านคิงข้าชื่อเติมเต็ม
สวัสดีครับท่านชิง ผมชื่อขอบฟ้า
งั้นพวกเจ้าไปยืนด้านหลังข้าก่อน คือแผนการของข้าก็คือข้าต้องการจะ หาวิธีการป้องกันชายฝั่งของบ้านขุนสมุทรจีน โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พวกเจ้ามีแนวคิดอะไรที่จะ นำเสนอให้กับข้าไหม งั้นข้าจะเสนอให้พวกเจ้าได้ฟัง คือข้าต้องการจะทำเป็น แนวป้องกันชายฝั่ง เลยตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่า ถ้ามีการรวมกลุ่มหารายได้ ปักแนวไม้ไผ่และปลูกป่าชายเลนโกงกางและแสม และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการดักจับ อยู่ใต้ดินมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลาย และของพวกเจ้าล่ะเป็นอะไร นักวิจัยกลุ่ม
ของข้าคือถ้า ชุมชนบ้านขุนสมุทรจีนรวมกลุ่มกันสร้างแนวกันฝั่งโดยใช้แนวไม้ไผ่เป็นชั้นแรกแสมชั้น2ไผ่ชั้น3และโกงกางชั้น4ร่วมกับการปลูกป่าชายเลนบวกกับการเพาะพันธุ์ปูทะเลจะทำให้ลดการกัดเซาะเพิ่มการงอกและสร้างรายได้กับชุมชนครับ
แล้วเจ้าล่ะนักวิจัยที่สอง
ของผมก็คือ ถ้าปักแนวไม้ไผ่ปลูกป่าชายเลนหลังแนวไม้ไผ่รวมถึงเลี้ยงผึ้งในป่าชายเลนจะสามารถแก้ปัญหาการกัดเซาะและเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านได้
และสุดท้าย รุ่นน้องเอกของข้าอัศวินสีดำ
ครับ
แนะแนวของเรียน
สมมติฐานของผมก็คือถ้าปักแนวไม้ไผ่ทั้งสองแบบก็คือแบบตันและแบบสลับฟันปลา พร้อมกับปลูกป่าชายเลนไปข้างหลังด้วยจะทำให้ชาวบ้านได้รายได้จากป่าชายเลนและแนว ไม้ไผ่พร้อมกับมีการงอกของแนวชายฝั่งแล้วก็ สามารถฟื้นฟูป่าชายเลนได้อย่างดีด้วยครับเท่านี้นะครับท่านคิง
ดีมากอัศวินสีดำของข้าถ้างั้น เราไปทดลองกันเลยดีไหม
ได้ครับไปทดลองกัน1 ปีผ่านไป
เกครบ1 ปีแล้ว
งั้น มาช่วย เลยทุกคนและจากการที่เราไปทดลอง ครั้งนี้ทุกคนได้ข้อมูลอะไรมาบ้างแล้วก็สำเร็จหรือเปล่าจากการที่ตั้งสมมติฐานของพวกเรามาแลกเปลี่ยนกันเริ่มจากข้าก่อน ของข้าสำเร็จเพราะการปักแนวไม้ไผ่สามารถลดการกัดเซาะได้จริง การปลูกป่าชายเลนสามารถยึดหน้าดินได้ ได้ข้อมูลมาจากการเปรียบเทียบ ระหว่างบ้านขุนสมุทรจีนโรงเรียนธรรมชาติป่าชายเลนที่มีความแตกต่างกัน ป่าชายเลนสามารถเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ได้และก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่หลากหลายมาก และทำให้อุดมสมบูรณ์มากขึ้นและลดการกัดเซาะได้ การปลูกป่าชายเลนคือการ การดูแลป่าลดการกัดเซาะได้ด้วยเพราะการปลูกหรือการรักษาป่าชายเลนทำให้ป่าชายเลนเพิ่มมากขึ้นทำให้ลดการกัดเซาะได้และเพิ่มการงอก และนักวิจัยที่
ในงานวิจัยครั้งนี้มีหลักการความยั่งยืนทั้งหมด 3 รูปแบบ โดยใน 3 รูปแบบนี้จะมีเกษตรเชิงนิเวศ วิศวกรรมเชิงนิเวศ และวิสาหกิจสีเขียว โดยในงานวิจัยของผมผมสามารถทำได้ 2 ด้าน โดยใน 2 ด้านที่ผมทำได้คือวิศวกรรมเชิงนิเวศ และเกษตรเชิงนิเวศ โดยในส่วนของเกษตรเชิงนิเวศ ในสมมติฐานของผมไม่มีการใช้สารเคมี และเป็นการที่ทำให้ธรรมชาติดูแลกันเอง และในส่วนของวิศวกรรมเชิงนิเวศของผมเป็นการที่ให้ป่าไม้ชายเลนเป็นการแนวกันฝั่งแล้วก็ใช้ไม้ไผ่แบบสลับฟันปลาเป็นแนวกันฝั่งครับ แต่ในส่วนที่ผมทำไม่ได้ก็คือวิสาหกิจสีเขียว เพราะว่าชาวบ้านไม่อยากรวมกลุ่มกันและชาวบ้านคิดว่ารายได้เขาไม่มั่นคงครับ แค่นี้นะครับท่านจริง
ดีมากนักวิจัยที่หนึ่งและต่อไปนักวิจัยที่สองบอกข้ามาที่สิ่งที่เจ้าได้ไปเก็บข้อมูลมาสำเร็จหรือไม่
สรุปผลการวิจัยของผมก็คือ ผลนั้นเป็นไปตามสมมติฐาน เพราะว่าป่าชายเลนสามารถกักเก็บตะกอน ป้องกันการกัดเซาะได้ทั้งหมด แนวไม้ไผ่สามารถชะลอคลื่นได้อย่างดีเยี่ยม รวมถึงผึ้งก็สามารถทำรายได้ให้กับชาวบ้านได้ เลยเป็นไปตามตัวแปรตามที่บอกว่าลดการกัดเซาะและเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านได้ครับ
ดีมากนักวิจัยที่สอง พูดต่อเลยนักวิจัยที่สอง
การแก้ไขปัญหา สมมุติฐานควรมี3อย่าง ก็คือเกษตรเชิงนิเวศ วิศวกรรมเชิงนิเวศ และวิสาหกิจสีเขียว แต่ผมทำได้แค่2อย่างก็คือวิศวกรรมเชิงนิเวศ และเกษตรเชิงนิเวศ โดยเกษตรเชิงนิเวศคือการให้ ผึ้งอยู่ในป่าชายเลน โดยให้เติบโตกันเอง แล้วก็ทำรายได้โดยไม่ทำลายธรรมชาติ วิศวกรรมเชิงนิเวศคือการป้องกันชายฝั่งแบบ ไม่ทำลายธรรมชาติและทำให้ ระบบนิเวศยังดี แต่ก็ป้องกันชายฝั่งได้อย่างดีเยี่ยม แต่ที่วิสาหกิจสีเขียวทำไม่ได้ เพราะว่า ในสมมติฐานยังไม่มีการรวมกลุ่ม แต่ก็ไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่
และต่อไปอัศวินรัตติกาอัศวินรัตติดำของข้า
ครับ
บอกมาสิ
จากการที่ผมไปวิจัยและทดลองมา ผลการวิจัยของผมคือสำเร็จ เพราะแนวไม้ไผ่สามารถลดการกัดเซาะของคลื่นและก็ดักจับตะกอนได้ และการปลูกป่าชายเลนสามารถยึดหน้าดิน ซึ่งได้ข้อมูลมาโดยการศึกษาเปรียบเทียบสอบถามที่บ้านของสมุทรจีนกับโรงเรียนธรรมชาติ การปลูกป่าชายเลนจะสามารถช่วยให้มีหน้าดินและก็มีสัตว์น้ำเข้ามาอยู่กลายเป็นอนุบาลสัตว์น้ำและพร้อมกับการทดลองที่ แนว การเอาแนวไม้ไผ่มาปักในตุ้มจำลองคลื่นทำให้มีผลว่า แนวไม้ไผ่สามารถดักจับตะกอนและก็สามารถกันการกัดเซาะได้ดีครับ ซึ่งในสมมติฐานของ อัศวินรถสีดำคนนี้นะครับเขาประกอบไปด้วย2ด้านจาก3ด้านนะครับได้แก่ วิศวกรรมเชิงนิเวศและก็เกษตรเชิงนิเวศครับโดยสมมติฐานไม่ใช้สารเคมีในการปลูกป่าชายเลนปล่อยให้ธรรมชาติดูแลตัวเองครับ นี่ฉลาดจริงๆนะครับเนี่ยส่วน วิศวกรรมเชิงนิเวศมีการใช้วัสดุที่เป็นไม้จากไม้ไผ่ที่ ในการป้องกันป่าชายเลนที่เป็น วัสดุโดยรอบของ ป่าชายเลน
และ ช่วยมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยว่าจากการที่พวกเจ้าได้ไปทดลองเนี่ยพวกเจ้าได้รู้สึกยังไงกันบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับจากการไปภาคสนามไปหาความรู้ทำให้ ข้ารู้สึกสนุกแล้วก็ อยากกลับบัลลังก์ของข้าและสิ่งที่ได้คือการทำวิจัยของข้านั้นได้ไปเยอะบทที่1 ถึง 5แล้วก็การไปภาคสนามครั้งนี้ได้ข้อมูลมาเยอะแล้วก็เพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่ข้าได้ มาจากการไปภาคสนาม การทำ วิจัยครั้งนี้ทำให้เปิดโอกาสได้ประสบการณ์อย่างหลากหลายทั้งการเก็บข้อมูลและการทำงานที่เหนื่อยแต่สนุกทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น และมีความสนใจในการทำงานครั้งถัดไป ความรู้และประสบการณ์จากการทำงานวิจัยของข้าสามารถนำไปพัฒนางานต่อไปได้โดยเฉพาะในการลดมลพิษด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และการปลูกต้นไม้ซึ่งเป็นคำถามวิจัยและสมมติฐานใหม่ที่น่าสนใจในการแก้ปัญหาทางสิ่งแวดล้อมของข้าค่ะ และของนักวิจัยคนที่หนึ่งบอกมาสิ
รับทราบครับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามความคาดหมายของผมคือ ผมได้เรียนรู้วิธีการสร้างแนวกันฝั่งและการปักไม้ไผ่ที่มีประสิทธิภาพเท่ากันครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือการสร้างแนวกันฝั่งและการใจเย็นครับ เพราะว่าควรรู้ว่าลิงไม่ใช่เพื่อนเล่นครับ ตลอดกระบวนการที่งานวิจัย ผมได้รู้ว่าวิจัยเป็นเรื่องที่ยากยากยากมากๆครับ และงานเยอะต้องแก้เยอะมากครับ ความรู้ความคิดจินตนาการและประสบการณ์สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือการเจอลิงครับ เพราะว่าตอนเจอลิงผมอยากวิ่งเข้าไปเล่นกับกอดมันมากครับ แต่พอมันวิ่งเข้ามาปุ๊บแยกเขี้ยวใส่ผมวิ่งหนี อย่างกับวิ่งหนีผีเลยครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ไปทำงานวิจัยก็คือ ผมได้เรียนรู้วิธีการสร้างเครื่องมือ วิธีการปลูกป่าชายเลนและวิธีการปลูกโกงกางครับ สิ่งที่ผมทำได้ดีก็คือการสร้างเครื่องมือ การสรุปข้อมูลจากการไปภาคสนามและการจดบันทึกข้อมูลครับ สิ่งที่ผมควรพัฒนาคือควรพัฒนาให้พิมพ์เร็วกว่านี้ครับ โดยผมจะพัฒนาโดยตั้งใจพิมพ์และมุ่งมั่นพิมพ์ครับ แค่นี้นะครับอาจารย์
ดีมากครับ และต่อไปนักวิจัยที่สอง ให้ข้าฟังทีสิ
สิ่งที่ทำได้ดีคือการนำข้อมูลมาสรุปผลเพื่อพิสูจน์สมมติฐานในบทที่ 1-5 ครับ แต่สิ่งที่ต้องพัฒนาคือการไม่ลืมอุปกรณ์สืบค้นข้อมูลหรือคอมพิวเตอร์เพื่อจะได้ทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องและเร็วขึ้นครับทักษะที่ได้จากการวิจัยก็คือ ต้องทำงานอย่างอดทนและพยายามเพื่อทำงานให้เสร็จตรงเวลาครับ
ต่อไปอาจารย์ติดตามของข้า
ครับท่านคิง
แล้วของเจ้า
โอเคครับ สิ่งที่ผมทำได้ดีคือการสรุปผลในบทที่ 1 ถึงบทที่ 5 เพื่อนำมาพิสูจน์สมมติฐาน แล้วก็นำมาสรุปเล่มครับ สิ่งที่ต้องพัฒนาคือการทำงานให้มีความรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็การที่ทำอุปกรณ์ สอบถามให้สามารถเก็บการเก็บข้อมูลได้มากขึ้น เพื่อให้ บท ที่ 1 ถึงบทที่ 5 มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีข้อมูลที่เยอะขึ้นครับ ทักษะที่ได้จากการฝึกวิจัยก็คือการพิมพ์ที่เร็วขึ้น การกำกับตัวเองเพื่อทำงานให้เสร็จ แล้วก็มีความจดจ่อมากขึ้นครับเท่านี้ครับท่านคิง
ดีมากครับ
สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คืออยู่ๆตอนเดินสำรวจป่าชายเลนเจอลิงพวกเราเลยเดินตามลิงไปครับ แต่ว่าไปสักพักก็เห็นมันกินมะพร้าวอยู่ แต่เหมือนพอมันกินเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งมาแยกเขี้ยวพร้อมจะกัดครับ ตอนนั้นดีที่คุณครูเกมมีไม้อยู่ก็เลยหวดมัน พยายามไล่ไปได้แต่มันก็ไม่ยอมถอยครับ ก็เลยต้องกระทืบเท้าแล้วเราก็วิ่งหนีมาอย่างเร็วมากครับ ประโยชน์จากประสบการณ์ที่คาดไม่ถึงก็คือ ทุกชีวิตต้องการปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องเผ่าพันธุ์ของมันอย่าไปทำลายธรรมชาติเพื่อแค่เงินของตัวเองครับ คุณค่าจากการทำวิจัยก็คือ การทำวิจัยจะทำให้มีความพยายามที่จะทำงานให้เสร็จทันเวลาครับ คุณค่าของเพื่อนที่ภาคสนามก็คือ เป็นกำลังใจให้ในการทำงานวิจัยในสถานที่ไม่คุ้นเคยครับ ส่วนสิ่งที่ได้เติบโตจากงานวิจัยก็คือได้ทำงานกับ คนหลายๆคนแล้วก็ รับมือกับอารมณ์ร้อนแรงของใครบางคนครับ
แล้วของเจ้าล่ะสมมติดำ
ครับ ในกระบวนการวิจัยผู้วิจัยก็คือผมนั่นแหละครับได้สิ่งที่ไม่คาดคิดคือการศึกษาของพืชและสัตว์เช่นการปลูกต้นโกงกางการดูลวดลายของปลากระจังหรือว่าปลาตีนที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนในป .5 แล้วก็รวมถึงการสำรวจแนวไม้ไผ่และก็ข้อมูลเกี่ยวกับการกัดเซาะในพื้นที่ต่างๆที่เคยมีในป่าชายเลนด้วยครับ ความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการทำวิจัยและจะนำไปพัฒนาทักษะใหม่ๆก็คือการเขียนที่เข้าใจง่ายขึ้นและการฟังที่ดีขึ้นครับถึงแม้ในบางครั้งอาจจะพูดเบาเกินไปแต่ก็ผมจะพยายามพัฒนา ตอนสัมภาษณ์ผมพูดเบาครับ แต่จะยังมีการพัฒนาในด้านนี้อย่างต่อเนื่องเท่านี้นะครับท่านคิง
ดีมากครับสมมติดำ
ใครมีคำถามบ้างครับ
พวกเจ้าทั้งหลายใครมีคำถามบ้าง เอาเดินเลยกันนะ
ข้าว่าท่านให้นักวิจัยมาปกครองประเทศแทนท่านจะดีกว่านะครับ มีของท่านอยู่ไหนครับ ข้าไม่มีคนครับ
โซโล่เดียวอ่ะ
มีคำถามอีกไหมครับ
พวกเจ้าอยากใครมีคำถามนะครับ พ่อพ่อแม่แม่คนไหนมีคำถามก็ถามได้
คำถามหรือคำแนะนำหรือคำชื่นชมก็ได้ครับ
หา
ชื่นชมชื่นชมเป็นการนำเสนอที่น่าสนใจมากแม่ชื่นชมแล้วก็ สนุกเป็นวิจัยที่สนุกแค่นั้นแหละ
นะครับ
ครับ
ถ้าไม่มีใครคำถามขอชวนไปเล่นเกมลูกเกด
อะไรคือ